คาวาอิอาริกาโต ทุกคนหนูเคยเล่าเรื่องนี้หรือยัง เรื่องที่โดนทักว่า เป็นคนญี่ปุ่น คือตอนแรกอะ วันนั้นมั้งรอบที่กลับมาจาก โปรโมทรอบแรกอะคือก็นั่งเครื่องบินกลับเนาะแล้วทีเนี้ยตอนที่ ตอนที่ตอนที่ตอนที่ ตอนที่ยังปะโอเคยัง ก็แบบ ตอนที่ อยู่ตรงตรวจเหรอที่มันต้องวางกระเป๋าอะ พอวางกระเป๋าปุ๊บใช่ไหม มันก็ไม่ได้ดังตีดนะแต่ว่าแบบเขาก็แบบมาหยุดหนูก็หยุด ก็มองหน้ากันมีอะไรคะแต่ก็แบบหน้าแบบมีอะไรเหรอคะเงี้ย แล้วทีเนี้ยเขาก็แบบพูดเป็นภาษาไทยนะพูดขึ้นมาว่ากระเป๋ามีน้ำอยู่หนูก็ ค่ะอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้พูดออกมานะแบบ แล้วก็เปิดกระเป๋าแล้วก็หยิบออกมาอ๋อน้ำอันเนี้ยก็เขาก็อ้าวแบบนึกว่าไม่ใช่คนไทยนึกว่าอ้าวตีก็งงทำหน้ามึนใส่มึนกลับมึนมามึนกลับ คิดว่าตอนนั้นเพราะว่าเข้ามากับพี่ลีนะมั้งเขาเลยคิดว่าไม่ใช่คนไทย ก็ประสบการณ์ค่ะ